เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Project Slayer และในคลิปนี้ผมจะมาสอนคุณผู้ชมลง dungeon นะครับคือ dungeon เนี่ยจะเป็นระบบใหม่นะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในอัปเดตนี้เลยนะครับซึ่งเมื่อเราลง dungeon แล้วนะครับสิ่งที่เราได้นั้นก็คืออะไรเนี่ยรับชมในคลิปนี้ละกันนะครับฟาร์มเองก็เหนื่อย Robux ก็หมดสงสัยต้องใช้บริการร้าน Devil Noob Shop ร้านรับฟาร์ม map Roblox และยังมีบริการรับเติม Robux แท้ rate 5 เติมโคตรเร็วด้วยโหโคตรดีถ้าอยากใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
โห โคตรดี Robux หมดแล้วเติมร้านไหนดีนะ
นี่เลยมารุช็อปร้านเติม Robux rate แจ่มแถมยังมีบริการกดผลปีศาจและ gift game pass ด้วยแหละ มาต้องจัดหน่อยแล้ว โอเคสำหรับวิธีการลง dungeon นะครับ อย่างแรกเลย เราจะต้องเตรียมยาไปเยอะๆ เพราะว่า dungeon เนี่ยเลือดมันจะไม่รีนะฮะ และสถานที่ที่เราจะไปลง dungeon ได้นะครับ วิ่งตามผมมาเลยละกัน จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถซื้อแผนที่ checkpoint ได้นะ นี่ครับเปิดแผนที่ขึ้นมา แล้วก็ใช้ map point ในการปลดล็อกตรงนี้นะครับ dungeon นะปลดล็อกได้นะครับ ดังนั้นใครที่มีเงินมี map point เนี่ยปลดล็อกไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เมื่อปลดล็อกเสร็จแล้วนะครับเราสามารถ teleport ไปได้เลย แต่ว่าใครที่ไม่มีเงินนะครับมาอยู่ที่หมู่บ้านแรกเหมือนผมนะ วิ่งตามมาเลยนะฮะนี่วิ่งตามมานะ แล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามี dungeon อยู่ตรงนี้นะครับและ dungeon เพิ่งเริ่มไปนะครับคุณผู้ชมครับคือ dungeon เนี่ยมันจะเปิดทุกๆ2ชั่วโมงนะครับนะทุก2ชั่วโมงก็สามารถมาลง dungeon ได้นะครับแต่แนะนำว่าให้มาก่อนเวลานะครับไม่ใช่แบบมาเป๊ะๆปะเละปะเละนะฮะ dungeon เดี๋ยวมันจะเริ่มไปก่อนนะซึ่งมาตรงนี้ปุ๊บคุณผู้ชมก็จะเห็น leaderboard นะฮะสำหรับเวลาในการเคลียร์ dungeon ที่เร็วที่สุดนะก็จะมีบอกตรงนี้นะครับเป็น leaderboard นู่นนี่นั่น blah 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 ซึ่ง dungeon เนี่ยจะมี10 wave นะครับเราเนี่ยจะลงกี่คนก็ได้แต่ว่ายิ่งคนลงเยอะมอนยิ่งโหดและมอนยิ่งเยอะประมาณนั้นนะครับยิ่งลงเยอะยิ่งโหดนะก็สามารถโซโล่ได้ซึ่งผมเนี่ยจะเอาคลิปตอนที่ผม stream ขึ้นละกันเพราะว่าตอน stream เนี่ยผมก็ได้ลง dungeon ไปด้วยนะครับใครที่อยากดู stream ผมนะครับจริงๆก็จะ stream ทุกวันประมาณ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะอันนี้ก็จะเป็นคลิปการลง dungeon นะฮะคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยจะขึ้นไปบนที่สูงๆนะครับเพื่อ skill มันจะได้ปลอดภัยนะซึ่งถ้าใครเป็นอสูรที่สามารถเติมเลือดได้นะครับก็พยายามรีเลือดบ่อยๆนะแล้วก็เหมือนว่า dungeon นะครับมันจะ ping เยอะมากๆดังนั้นก็แล้วแต่ดวงเวรแต่กรรมแล้วกันนะครับว่าเราเนี่ยจะได้ dungeon ที่มัน ping เยอะหรือเปล่าและเมื่อเราลง dungeon เสร็จแล้วจะตายหรือไม่ตายหรือว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับเมื่อเราตายแล้วเนี่ยและออกมาจาก dungeon แล้วนะครับสิ่งที่เราจะได้เนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะไปได้กี่ wave นะ wave สุดท้าย wave 10นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่นะแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้แบบแน่นอนนะครับ1ก็คือ spin ตระกูลนะครับ2ก็คือ spin สุ่มพลังอสูรนะครับ3ก็คือเงินเวนนะครับก็จะได้เงินเวนมาเยอะมากๆและ spin เยอะ มากๆ เช่นกันนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรแจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับ ระบบนี้เนี่ยลงได้ตลอดนะครับทุก 2 ชั่วโมงนะ ก็สามารถปั๊ม spin กันได้เลยทีเดียวเชียวนะฮะ เป็นระบบที่ดีมากนะ แนะนำว่าลงกับคนอื่นจะดีที่สุดนะฮะ เพราะว่าใน dungeon เนี่ยมันจะมีบอสทั้ง map Project Slayer อยู่เลยนะ แบบจุดรวมศูนย์รวมบอสเลยนะฮะ ก็จะเป็นจุดฟาร์ม mastery ที่ดีเช่นกัน ซึ่งโอเคก็จะประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกันกดไลค์ด้วย ถ้าชอบมากโคตรในจักรวาลเนี่ยอย่าลืมครับฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ และสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ เจอกันนะ